กลับมาสู่สภาวะวุ่นวายที่ Guangzhou นะคะ รีบแย่งกันขึ้นรถเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวค่ะ ตั้งแต่9โมงที่ตอนตั้งแต่9โมง ตอนนี้เกือบ6โมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย กลับมาวุ่นวายวุ่นวาย Oh my god รอของลดราคานะคะ หน้าดำคล้ำเครียด
รอเขาลดอีกรอบหนึ่ง
จริงเหรอ เขาก็ไม่ได้ลดแล้วเหรอ อ๋อ ลดอีกรอบนึง
12เหรียญ
เอาใช่ปะ <laughs> รอเขาลดอีกรอบ อ๋อ
นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ รัฐ
อย่างที่บอกบางที่นะคะ มีแต่บันไดที่เราต้องแบบ ขนลงแบบนี้ <laughs> ไม่มีบันไดเลื่อน อันนี้นะคะ รถไฟสายแรกดูวันนี้จะมีการวิ่งเกิดขึ้นหรือเปล่า
ลองเดาซิว่าใครจะวิ่งลองเดาซิ
เพราะว่ามันเป็นต้นสายแล้วมาแบบขบวนโล่งๆอ่ะ
0.5
ถ้าเป็นหนานหนิงคือไม่มีการมายืนกระจุกแบบนี้ เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ ปึ๊บโอ้โอ้ อพาร์ตเมนต์ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ วิ ไม่แย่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  บ่แย่บ่แย่ ได้อยู่ โอเค เราแวะกินข้าวกันร้านนี้นะคะ อ้าว มาบังกล้องพอดีจะเป็นพรีเซนเตอร์เหรอคะ ไม่สนใจ <laughs> เฮ้ย ตอนนี้มาหาน้องนะคะ ให้น้องพาไปคาเฟ่ Toy Story ให้น้องป่าเชอให้ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว 15 16เป็นเวลาบ่าย3:46แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ Toy Story กันนะคะ ไม่รู้ชื่อนี้หรือเปล่า มันชื่ออะไรรู้ปะ
Hidden
ฮะ
Hidden.
Hidden นั่นแหละ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ไปดูกันครับ อารมณ์อยู่ไหน
ไม่อยู่กับเขาปะ
เออ มันอยู่เขา ถึงตีแล้ว มีคนเมารถ ไหวไหม
โอ๊ย แถวอะไรสักอย่างแล้วแบบเหมือนมีป้าคนนึงเขาจูงหลานมาแบบแก่แล้วอะ
อืม
น่าจะที่นานหนิงหรือที่ไหนเนี่ยแหละแล้วเหมือนเขาก็แบบมันเป็นสองแถวแล้วเขาอยู่ดีเขาก็มาแทรกหน้าหนูแต่เหมือนเขาไม่เห็น
ถึงแล้ว แล้วไงต่อ แล้วไปไงต่อ ไป เข้าไปในร้านกันนะ ว้าวน่ารักมาก คนมันเยอะมากอะเธอ อันนี้ ข้างในร้านน่ารักมาก ได้รูปดีๆอะ
โอ้ยลูก
อันไหน อันที่เขาใส่เหรอ ไปไม่ได้ อ๋อโอ้ย คือมหาลัยน้องออกมาจาก地铁地铁จะอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นรถไฟที่เราไปเซินเจิ้นได้นะคะ เรามาขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินข้ามสะพานลอย ไป เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะคะทุกคน โจโจโจ เดิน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  นี่ฝั่งนู้นเป็นรถไฟนะคะ ฝั่งนี้เป็นทางเข้ามอน้อง นี่มอน้องก็จะเข้าไม่ยากนะ เดินเข้าไปได้เลย สแกนหน้าไม่ต้อง เดินเข้าไปเลย เดินขึ้นเขานะคะทุกคน แบบเหมือนโรงเรียนสร้างอยู่บนเขา แต่มอนี้คือแบบคนไทยเยอะมาก มอที่นี่ก็ดูร่มรื่นดีนะ แต่เรารู้สึกว่า หอพักที่หมินตาของเราอะ ดีกว่า เดี๋ยวเราเอารูปหอพักที่นี่ขึ้นให้ดูนะคะ เราไปถ่ายมาแล้ว หอพักวันนั้นถ่าย เหนื่อย เหนื่อยมาก เดินขึ้นเขา Oh my god อันนี้คือทางเดินขึ้นมอน้องฉันนะคะ เห็นว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ที่ต่างชาติแบบว่าทำอาหารประจำถิ่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยู่ใกล้ๆกับตลาดขายส่งเสื้อผ้าพอดี เราก็เลยโอเคมาดูซะหน่อยนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วน้องฉันล่ะ น้องฉันคือเลี้ยวเข้าหอไปแล้ว โอ้โทษหานิงสิ ต้นไม้ก็เยอะนะทุกคน ร่มรื่นมาก วันนี้อากาศดีมาก ชอบมาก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  โอเค
โอ้ยคนเยอะจังเลย
อุ๊ยนี่มีสนามแบด สนามเทนนิส สนามบาส อ๋อเนี่ยตรงนี้ลานที่เขาจัดกิจกรรมกัน เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดู แต่เหมือนเรามาเย็นแล้วเขาจะเก็บหมดแล้วอะ อากาศดีมากเลย เราเดินเข้าไปดูกัน โอ้คนยังต่อแถวกันเยอะอยู่เลย เขาบอกว่าเป็นอาหารแบบหลายๆชาตินะคะ แล้วก็แจกฟรี หยิบชิมฟรีได้เลย ก็ดูเหมือนจะเลิกแล้วจริงๆ ฮัลโหล
แต่เดี๋ยว
มอร์นิ่งชื่อมออะไรนะ
ที่หนานตาเสือ
อะไรนะ
ที่หนานตาเสือ
จีหนานตาเฉยแล้วอันนี้คืออะไรอะ I love
เป็นชื่อย่อมั้ง
จีหนานอ๋อ จีหนาน University อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ โอ้อาหารไทยคนยังต่อแถวกันเต็มอยู่เลย อ๋อ โอ้แถวยาวมากอาหารแต่ละอย่างแถวคือแบบยาวมากยาวมาก ไหนล่ะ เหมือนเขาแบบกำลังจะปิดบูธแล้วนะคะเหมือนถ่ายรูปรวมปิดบูธ โอ้คนเยอะมาก ไปเดี๋ยวไป ที่หอนิงแป้วของแล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือเราก็จะแบบไปเที่ยวต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวดูก่อน อันนี้คือ
แนะนำ หอ
หอพักเหรอ
หอพักนักเรียนจีน
อ๋อโหแต่หอพักนักเรียนจีนที่นี่ดูดีกว่าหมินต้านะ
หนูไม่รู้ว่าห้องน้ำอันนี้อยู่ไหนอ่ะหนูไม่เคยเข้า
แล้วทำไมที่นี่หอพักนักศึกษาต่างชาติมันดูแบบ ดูแย่กว่านี้ป่ะ
แต่หอพักนักเรียนจีนอ่ะอยู่ห้องละ5 คน
อ๋อ แต่มันก็ดูดีนะมันดูแบบ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันแย่งห้องน้ำค่ะ
มันดูใหม่อ่ะ อ๋อเออว่าตอนเช้าถึงว่าตอนเช้าคนจีนไม่อาบน้ำเพราะสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้คือร้านชานมเปิดใหม่ใช่ไหม
เรื่องอะไร
ครึ่งราคา เต็งกินไปยัง
ยัง
อ๋ออันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตอ๋อสวัสดีค่ะ
อีกนานไหม
ตมยังถามเลยว่าวันที่14นอนไหน
ไป อันนี้หอชายใช่ปะ สวัสดีค่ะ แล้วก็หอหญิงตรงนี้ใช่ปะ เหนื่อย นี่หอพักวันนั้นถ่ายไปแล้ว อันนี้คือหอพักใช่ไหม
อ๋อเข้ามา ข้างในมีขาย
แล้วก็อันนี้คือโรงอาหารใช่ไหมอันนี้คือโรงอาหารแล้วตึกเรียนอยู่ไหน
ใช่ มีสามชั้น ตึกเรียนอยู่ตรงนู้นอันนี้ตึกครู
โรงอาหาร โรงอาหารของแพงไหม
หอพักครู
อันนี้หอพักครู
ที่ถ่ายอยู่
ราคาก็ปกติ อาหารสามอย่างประมาณเท่าไหร่
สิบ ไม่รู้อ่ะสองอย่าง14 หยวน
อ๋อ โอเค
ก็สุดเรียนที่โรงพยาบาลโรงเรียน
แล้วทำไมเต็งไม่ไปทำกับข้าวขายเหมือนเขาอะ
ไม่ได้ขายนะเขาแจก
เออทำไมไม่ไปทำแจกกับเขาอะ
ไม่ได้ทำนะ
โอเค
เนี่ย
รู้เรื่อง
คือที่
ไหนตรงนี้เดินไปไหนอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
ไปตรงไหน
ตรงเหมือนมีอะไร
ก็เป็นแบบก็มีร้านอาหาร
เขาวุ่นวาย
อ๋ออุ้ยอากาศดีมากเลยเนาะ อืมมันเหมือนยังไม่ปิดเลย ไหนตึกเรียนตัวเองอยู่ไหนอะ อันนี้คือตึกเรียนเหรอเรียนแค่ภาษาเหรอ
ก็เรียนเขา แบบ นักเรียนต่างชาติ
ตึกเรียนนักเรียนต่างชาติมีป้านคงซื้อว่าอยู่ไหน
บ้านกงซื่ออยู่แบบมันอยู่ตรงข้ามกับตึกเรียน
อ๋อก็คืออยู่ตึกเดียวกัน
แบบเป็นคนละตึกแบบแต่ว่าแบบตรงข้ามกันอย่างเงี้ย
อืม เต็งได้ทุนอะไรนะ
อืมอะไรไม่รู้
เอ้าอหย่างวะ CSC หรือคงจื้อหรืออะไร
ไม่รู้อ่ะคือรัฐบาลมั้ง
เราไปหามาจากไหนแม่หา
ใช่
โอ้โหนิ้ง ถ้าใครอยากได้ทุนนะเดี๋ยวทิ้งไลน์แม่ไว้ให้ ติดต่อมาได้นะคะ เราส่งเอกสารอะไรจำได้ไหมเนี่ย จำไม่ได้
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
เยอะเกิน
เออส่งไปกี่มอตอนที่ขออะ
สองป่ะสอง
เรามีแบบสอบ HS คง HSK ไหม
สอบไปเอเชียสี่
อ๋อได้ HSK 4แล้วก็ส่งมาใช่ป่ะเหมือนปีแรกอะจะได้ไปเรียนที่ปักกิ่งป่ะ
ใช่
ปีหนึ่งแล้วก็ปีสองปีสามปีสี่ก็มาเรียนที่นี่ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ย บันไดสวย
แสงหมดแล้ว
อันนี้คือตึกเรียนเนาะที่บอก
ห้องสมุดนะ
ตอนเนี้ยคือเรียนยากไหม ยากแล้วเรียนเป็นแบบว่า ฮั่นอยู่อย่างเดียวแบบภาษาจีนอย่างเดียวหรือว่าเรียน แบบเจาะสาขาวิชาไหมอะแบบมีเลขวิทย์อะไรอย่างงี้มีปะ
ไม่มี
ก็คือเรียนฮั่นอยู่อย่างเดียวเลย
ใช่
แล้วก็รอปีสี่เขียนปริญญานิพนธ์
ใช่
ฮั่นอยู่นี้แบบเกี่ยวกับอะไรอะ
ก็
แบบภาษา
ก็มีภาษาแล้วก็การสอน
ออกการสอนแบบว่าเรียนพวกไอ้นั่นปะ อะไรนะ สำนวนอะไรเงี้ย ก็มี <laughs> มีสำนวนวะ
มีเยอะ
อ๋อ
เหมียวอยู่บนต้นไม้
โอ้เยอะมาก
โรงเรียนแมวจริงๆนะแมวแบบแมวเยอะมาก
เอ้าบ้านพี่โจ๊กไปไหนแล้วอะ
เหนียว
บ้านพี่โจคือ
พี่โจ๊กหรือบ้านพี่แมว
อ่ะ มานี่
เอ้ยน่ารักเนาะ
นั้น
ต่อปกติเรียนกี่โมงถึงกี่โมงอะ
เออเรียน8 โมง 8 โมงถึงเที่ยงแล้วก็บางทีก็มีภาคบ่าย
เลิก อ๋อแล้วแบบเลิกดึกสุดคือกี่โมง
ถ้าเลือกวิชาเลือกที่อยู่กลางคืนก็เลิก3 ทุ่มก็มี
อ๋อ อันนี้คือได้เงินเดือนเดือนละ1,000 หยวนใช่ไหม พอใช้ไหม
อืม
ไม่พอใช้
ไอแมวอ้วน
ขนโคตรนุ่มอ่ะตัวเนี้ย
มาหาพี่มา
คือเป็นมหาลัยแมวจริงๆนะแมวเยอะมาก
แบกกลับไทยแม่งเลย แบกกลับไทย
อ้าวพี่โอจะมาฝั่งไหน
แบกกลับไทยแม่งเลยไป
ขนนุ่มมากตัวเนี้ย
ไปกับ
ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เดินไปเล่นกับแมวไป ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้เฮ้ยกลม
แมวเยอะจริงแมวเยอะมาก อันนี้ก็คือตรงเหมือนใช่ไหมที่ว่า
ใช่
มอก็มีแค่นี้เหรอหรือว่ามีลึกเข้าไปอีก
มีแค่นี้
อ๋อ ตรงข้ามเป็น เกาเทีย
อืม รู้แต่ว่าไม่เคยไป
อ๋อเนี่ยไปเซินเจิ้นคือไปง่ายมากเลยนะ
เออนั่งรถ
ฮ่องกงก็น่าไป
แต่คนนั่ง
เอ้ยแต่ที่นี่นิงไปทำพาร์ทไทม์ร้านอาหารไทยด้วยใช่ปะได้ชั่วโมงละกี่หยวนนะ
70
70 หยวน
เอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงละสิ
วันละ
เออ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง70เหมือนเขาก็ให้ตายตัวเลยว่าถ้ามีเวลา4 ชั่วโมงอย่างเงี้ยหรอ
ก็เขาก็มีเป็นกะไง
อ๋อ ส่วนมากกินอาหารตรงไหนอะแบบข้างนอกหรือว่าโรงอาหาร
เออข้างนอก
อ๋อก็คือถ้าสมมติลำพังเงินเดือนก็ไม่พอใช้แต่ว่าก็ต้องแบบไปอาศัยทำงานเอาอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่
หรือว่าถ้าอยู่ดีๆมันก็พอแหละ
ใช่ถ้าประหยัดทำกินเองมันก็พอแต่มาหอไม่ให้ทำมา
<laughs>
เออกินเกี๊ยวไหมอ่ะ
เราได้หมด
นี่
เราคิดว่าแบบว่าต้องเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ถึงจะพอแบบว่าต้องคิดว่าเดือนหนึ่งต้องประมาณเท่าไหร่
ยากอ่ะก็แล้วแต่คนใช้
7,000ได้ไหม
ก็ได้อะถ้าใช้ไม่เปลืองอ่ะ
โอเคมาเรื่องของกินกันต่อเอาแล้วนะ
อยากกินเกี๊ยวหรือข้าวขาหมู
เอาเกี๊ยวหรือข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู
โอเคเขาเอาเกี๊ยว